ในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ SQL กันครับ ภาษาที่เรียกได้ว่าเป็นกระดูกสันหลังของโลกดิจิทัลที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเลย เคยสงสัยกันไหมครับว่าแอปโปรดที่เราเล่นกันทุกวันเนี่ย มันจำทุกอย่างเกี่ยวกับเราได้ยังไง ไม่ว่าจะเป็นชื่อ รูปโปรไฟล์ หรือแม้แต่ข้อความล่าสุดที่เราพิมพ์ค้างไว้ เอ๊ะ มันมีเบื้องหลังอะไรซ่อนอยู่กันแน่นะ คำตอบก็ง่ายๆเลยครับ ทั้งหมดนั่นเป็นเพราะสิ่งที่เรียกว่าฐานข้อมูลหรือ Database นั่นเอง ลองนึกภาพตามนะครับ ว่ามันคือห้องสมุดดิจิตอลขนาดยักษ์ ที่เก็บข้อมูลทุกอย่างของเราไว้อย่างเป็นระเบียบสุดๆ แล้วก็รอให้เราเรียกใช้ได้ตลอดเวลาเลย ทีนี้การที่เราจะเข้าไปคุยกับห้องสมุดยักษ์ที่ว่าเนี่ย เราก็ต้องมีภาษากลางใช่ไหมครับ และภาษานั้นก็คือ SQL หรือชื่อเต็มๆก็คือ Structured Query Language นั่นเองครับ โอเค ทีนี้เรามาลงลึกกันอีกนิดนึงนะครับ ภาษา SQL เนี่ย หลักๆ แล้วมันจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนใหญ่ ๆ ให้ลองนึกภาพตามแบบนี้ครับ ว่าเรากำลังจะสร้างบ้านกัน ส่วนแรกเลยเรียกว่า DDL หรือ Data Definition Language อันเนี้ยเปรียบเหมือนทีมสถาปนิกกับวิศวกรเลยครับ คือมีหน้าที่สร้างบ้านกำหนดโครงสร้างทั้งหมด วางเสาเข็ม ก่อกำแพง ส่วนที่ 2 คือ DML หรือ Data Manipulation Language อันนี้ก็เหมือนทีมมัณฑนากรครับ มีหน้าที่ตกแต่งบ้าน เอาเฟอร์นิเจอร์เข้ามาใส่จัดวาง หรือเอาของที่ไม่ใช่ออกไป แน่นอนว่าก่อนที่เราจะเริ่มสร้างบ้านได้เนี่ย สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพิมพ์เขียว ถูกต้องไหมครับ ในโลกของฐานข้อมูลก็เหมือนกันเป๊ะเลยครับ พิมพ์เขียวของเราเนี่ย เราจะเรียกมันว่า พจนานุกรมข้อมูล หรือ Data Dictionary ครับ เจ้าพจนานุกรมข้อมูลเนี่ยมันก็คือแผนแม่บทที่บอกรายละเอียดทุกอย่างเกี่ยวกับข้อมูลที่เราจะเก็บเลยครับ ตั้งแต่ชื่อคำจำกัดความ คุณสมบัติต่างๆ คือมันเป็นเหมือนคู่มือที่ทำให้ทุกคนในทีมเข้าใจตรงกันเป๊ะๆ ว่าข้อมูลแต่ละชิ้นหน้าตาเป็นยังไง เก็บอะไรได้บ้าง ลองมาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าครับ นี่คือหน้าตาของพจนานุกรมข้อมูล จะเห็นเลยว่ามันละเอียดมาก บอกหมดเลยนะครับว่ามีตารางอะไรบ้าง อย่าง department employee ในแต่ละตารางมีคอลัมน์หรือ attribute อะไร แล้วข้อมูลในคอลัมน์นั้นเป็นชนิดไหน เป็นตัวเลข เป็นข้อความ แล้วก็มีกฎด้วยนะ อย่างเช่น คอลัมน์นี้ห้ามเว้นว่างนะ หรือคอลัมน์นี้ต้องเป็น primary key คือข้อมูลห้ามซ้ำกันเด็ดขาด ทุกอย่างถูกกำหนดไว้ในนี้หมดเลยครับ เอาล่ะ พอเรามีพิมพ์เขียวที่ชัดเจนอยู่ในมือแล้ว ก็ถึงเวลาลงมือก่อสร้างกันจริงๆสักที เราจะหยิบเครื่องมือชุดแรกของเราขึ้นมา นั่นก็คือภาษา DDL เพื่อเปลี่ยนพิมพ์เขียวบนกระดาษให้กลายเป็นโครงสร้างฐานข้อมูลของจริงครับ เครื่องมือหลักๆ ในกล่องของ DDL เนี่ยจะมีอยู่ 3 ตัวครับ ง่ายๆเลย 1. Create เอาไว้สร้างของใหม่ 2. Alter เอาไว้แก้ไขของที่มีอยู่แล้ว และ 3. Drop เอาไว้ทุบทิ้งหรือลบโครงสร้างทั้งหมดไปเลย เราก็จะเริ่มจากการใช้คำสั่ง create table นี่แหละครับ เพื่อสร้างตารางแต่ละอัน โดยต้องสร้างให้ตรงตามพิมพ์เขียว หรือเจ้า Data Dictionary ของเราเป๊ะๆเลยนะ อย่างเช่น create table department แล้วก็กำหนดรายละเอียดข้างในตามนั้นเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ การสร้างเนี่ยมันก็มีลำดับของมันนะ ไม่ใช่ว่านึกจะสร้างอะไรก่อนก็ได้ มันเหมือนการสร้างบ้านเลยครับ เราต้องลงเสาเข็ม สร้างฐานรากให้เสร็จก่อน ถึงจะไปก่อกำแพงได้ ในฐานข้อมูลก็เหมือนกัน อย่างตารางโปรเจกต์เนี่ย จะสร้างขึ้นมาก่อนตาราง Department ไม่ได้เด็ดขาด ทำไมล่ะ ก็เพราะว่าตารางโปรเจกต์มันต้องอ้างอิงข้อมูลแผนกจากตาราง Department ยังไงล่ะครับ ถ้า Department ยังไม่เกิด โปรเจกต์ก็เกิดไม่ได้ แล้วถ้าเกิดเราดื้อล่ะ ลองพยายามลบตาราง Department ทิ้ง ทั้งๆที่ยังมีตารางโปรเจกต์อ้างอิงข้อมูลอยู่ จะเกิดอะไรขึ้น ปึ้ง ระบบฐานข้อมูลจะไม่อนุญาตทันทีครับ แล้วก็จะฟ้อง error แบบนี้ขึ้นมาเลย นี่แหละครับ คือวิธีที่มันปกป้องตัวเอง ไม่ให้โครงสร้างพังลงมาง่ายๆ โอเค ตอนนี้บ้านของเรามีโครงสร้างที่แข็งแรงแล้ว สร้างเสร็จด้วย DDL เรียบร้อย แต่มันยังเป็นบ้านโล่งๆ อยู่เลย ถึงเวลาที่เราจะมาตกแต่งภายในกันแล้วครับ เราจะใช้เครื่องมือชุดที่ 2 นั่นก็คือ DML เพื่อเติมชีวิตชีวาให้กับบ้านหลังนี้กัน เครื่องมือในกล่องของ DML ก็มี 3 ตัวหลักๆ เหมือนกันครับ จำง่ายๆเลย 1. Insert เอาไว้เพิ่มข้อมูลใหม่ เหมือนยกเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหม่เข้าบ้าน 2. Update เอาไว้แก้ไขข้อมูลเก่า เหมือนย้ายที่หรือเปลี่ยนสีเฟอร์นิเจอร์ และ 3. Delete เอาไว้ลบข้อมูลที่ไม่ต้องการทิ้ง เหมือนขนเฟอร์นิเจอร์เก่าออกจากบ้านไป มาดูตัวแรกกันครับ Insert คำสั่งนี้มีหน้าที่ง่ายๆเลย คือการเพิ่มข้อมูลแถวใหม่ หรือที่เรียกว่า record เข้าไปในตารางที่เราสร้างไว้ กลับไปที่คำถามแรกสุดของเรา ที่ถามว่าแอปจำชื่อเราได้ยังไง ก็เพราะคำสั่ง insert นี่แหละครับ ตอนที่เราสมัครสมาชิกครั้งแรก แอปมันก็จะใช้คำสั่งนี้แหละ insert ข้อมูลของเราเข้าไปเก็บไว้ในตารางผู้ใช้งานนั่นเอง แล้วก็เหมือนเดิมเลยครับ คล้ายๆ กับตอนสร้างโครงสร้างเลย การเพิ่มข้อมูลก็มีลำดับที่สำคัญเหมือนกัน ลองคิดตามกันเล่นๆนะครับ ระหว่างตาราง Department กับตาราง Employee เราควรจะใส่ข้อมูลในตารางไหนก่อนดี ติ๊กตอกติ๊กตอก ใช่แล้วครับ เราต้องใส่ข้อมูลใน Department ก่อน เพราะเราต้องมีแผนกให้พนักงานสังกัดก่อน ถึงจะเพิ่มข้อมูลพนักงานเข้าไปได้ ถูกไหมครับ ตัวต่อมาคืออัปเดตครับ คำสั่งนี้เราจะใช้ก็ต่อเมื่อเราอยากจะแก้ไขข้อมูลที่มีอยู่แล้ว เช่น พนักงานได้เลื่อนตำแหน่ง เราก็ต้องอัปเดตเงินเดือนใหม่ หรือย้ายแผนกก็ต้องอัปเดตข้อมูลแผนก ก็เหมือนกับจัดบ้านใหม่ ย้ายโซฟาเปลี่ยนสีผ้าม่านอะไรแบบนั้นเลยครับ มาดูพลังของมันกันแบบชัดๆเลยครับ ดูนี่นะ ตอนแรกเนี่ย ข้อมูลเงินเดือนกับแผนกของพีเตอร์พาร์เกอร์ยังเป็นค่าว่างหรือ null อยู่เลย แต่พอเรารันโค้ดอัปเดตแค่บรรทัดเดียวเท่านั้นแหละ ปิ๊ง ข้อมูลก็ถูกเติมเข้าไป อัปเดตเรียบร้อย ง่ายดายมาก แต่คำสั่งนี้มีจุดที่อันตรายมาก และต้องระวังแบบสุดๆ เลยนะครับ ใครสงสัยไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราใช้คำสั่งอัปเดต แต่ดันลืมใส่เงื่อนไขสำคัญที่เรียกว่า where เข้าไป ซึ่งเจ้า where เนี่ยมันมีหน้าที่บอกว่าเราจะแก้ข้อมูลที่แถวไหน ถ้าเราลืมใส่ล่ะ ผลลัพธ์คือหายนะเลยครับ ถ้าไม่มี where clause คำสั่งอัปเดตมันจะอัปเดตข้อมูลทุกแถว ย้ำนะครับ ทุกแถวในตารางให้กลายเป็นค่าเดียวกันทั้งหมดเลย โอ้โห นี่คือฝันร้ายของคนทำงานกับข้อมูลเลยนะ เป็นข้อผิดพลาดที่ร้ายแรงมากๆ โอเค มาถึงคำสั่งสุดท้ายในกลุ่ม DML กันแล้วครับ นั่นคือ delete อันนี้ตรงไปตรงมาเลยก็คือใช้สำหรับลบข้อมูลหรือ record ที่เราไม่ต้องการแล้วออกจากตารางนั่นเอง เหมือนขนของเก่าทิ้งจากบ้านเลยครับ และแน่นอนคำถามเดิมที่เคยถามตอนอัปเดตก็กลับมาอีกครั้ง ถ้าเราใช้คำสั่ง delete แล้วดันลืมใส่ where clause อีกจะเกิดอะไรขึ้นคำตอบก็คงเดากันได้ไม่ยากนะครับ ข้อมูลทั้งหมดในตารางนั้นก็จะหายวับไปกับตาเลยครับ เกลี้ยง และทั้งหมดนี้ก็คือหัวใจสำคัญครับ จะเห็นว่า SQL ทั้งสองส่วนเนี่ย มันทำงานร่วมกันอย่างแยกไม่ออกเลย DDL เป็นเหมือนสถาปนิกที่สร้างโครงบ้านที่แข็งแรง ส่วน DML ก็เป็นมัณฑนากรที่เข้ามาตกแต่ง เติมชีวิตชีวาให้บ้านหลังนั้น ซึ่งเมื่อทั้งสองอย่างนี้ทำงานด้วยกัน มันก็กลายเป็นภาษาที่ทรงพลังมาก ๆ ที่ใช้สร้างและจัดการโลกดิจิทัลที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นี่เองครับ ตอนนี้เราพอจะรู้ไวยากรณ์พื้นฐานในการคุยกับข้อมูลกันแล้วนะครับ ทั้งการสร้างบ้าน การตกแต่งบ้าน การลบของออกไป แต่คำถามที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ พอเรามีบ้านที่เต็มไปด้วยข้อมูลแล้ว เราจะถามอะไรกับมันดีล่ะ เราจะทำยังไงให้ข้อมูลเหล่านั้นมันเล่าเรื่องที่น่าสนใจที่ซ่อนอยู่ข้างในให้เราฟังได้ นั่นล่ะครับ คือสิ่งที่เราจะไปสำรวจกันในครั้งหน้า